ตอนนี้ก็อยู่ใน Payday 2 นะครับ ด่าน Diamond Store นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะต่างจากคลิปที่ผ่านมาก็คือจะเป็นเสียงตอนที่ผมเล่นเลยนะครับ เพราะว่า ผมเล่นเป็นคู่นะครับ รอบนี้ผมมีคู่ co-op มาด้วย เพราะงั้นก็จะเป็นเสียงที่ผมพูด ผ่านโปรแกรมนะครับในเกม ก็ตอนที่ผมใช้คุย co-op เนี่ยผมใช้โปรแกรมของ Steam เลย เพราะงั้นเนี่ยเสียงก็จะอยู่ในคอมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ สาเหตุหนึ่งที่ผมเลือกที่จะทำคลิปนี้เป็นคู่ เพราะว่า ในด่านDiamond Store เนี่ย ค่อนข้างจะมีประชาชนค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าผมเล่นคนเดียว ผมก็จะต้องฆ่าประชาชนสัก 4-5 คนได้ เพราะงั้น ก็เลยตัดสินใจเล่นเป็น2คนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ น่าจะทำตามได้ผลดีมากกว่า ดีกว่าไปฆ่าประชาชนตามผม เนาะ ก็ถ้าหากว่าผมจะอธิบายอะไรเพิ่มเติมผมจะเขียนเป็นตัวอักษรละกันเสียงจะได้ไม่ตีกันนะครับก็แล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ ในด่านDiamond Store เนี่ย จะมีอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะครับสำหรับทุกคนที่ทำการ stealth ก็คือ ในด่านนี้นะครับ ต่อให้เรา stealth เก็บยามจนหมดแล้วเก็บประชาชนจนหมดแล้ว แต่เราไม่สามารถที่จะพังตู้กระจกข้างล่างได้นะครับ วิธีการที่จะพังตู้กระจกได้ก็คือเราจะต้องไปหาคีย์การ์ดจาก manager นะครับ แล้วก็เอาคีย์การ์ดนี่มาเสียบกับไอ้ตรงกำแพงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นผมทำในคลิปนะครับ หลังจากที่เราเอาการ์ดไปเสียบแล้วจะเป็นการปิดระบบรักษาความปลอดภัยของตู้ ก็จะสามารถพังกระจกได้ตามปกติ เนาะโอเค ใจว่าคนที่3จะขึ้นมาด้วย
โอ้ยอย่าขึ้นเลย
รอ manager ลง แล้วเราจะขึ้นไปเก็บยาม2คนข้างบน ทันไหมนะ ไปลองดู ประชาชนอย่าเดินผ่านตรงนี้นะ ตายนะเว้ย ขึ้นมาขึ้นมา เผื่อต้องช่วยกันยิงมา2ตัว
โอเค
All right, let's roll.
อ่ะ ไปตอบวอลตัวนู้น
I'm bored out of my mind, but otherwise fine.
You?
You could send down a
Maybe the problem
มันสั่นเลยอะ
few beers. <laughs>
ตายไม่สนิท
นอนสั่นนะมันหนาว ต่อไปก็รอ manager ขึ้นมา
ปิดตู้เลยไหม
ไม่เอ้ย มันเห็น ระวังนะ
เกือบแล้วอยู่แล้ว
ชั้น2เป็นกระจก ยามอีกคนหนึ่ง
ต้องออกไปเลย
แต่ เราฆ่าตรงนั้นไม่ได้ ต้องรอเข้ามาลึกกว่านี้ แล้วเก็บ manager ชั้น2ยามน่าจะหมดแค่3ตัวมั้ง เก็บ manager ชั้น2แล้วก็หมดละ กลับเข้ามา ไม่ได้วะมันไม่มา
ลงไปเลย
รอ manager ก่อนถ้าเก็บ manager แล้วอะจะยังไงกับไอ้ยามตัวนี้ก็ได้ เออกลับมา กลับมากลับมากลับมา ลึกๆทำไมเป็นงั้น
เห็นแล้ว
We had a slight weapons malfunction, but
ดูก่อนมันขึ้นมาว่า
everything's perfectly all right now.
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เข้ามาลึกหน่อยแล้วสั่งนั่งเลย
Get down on the ground.
โอเค
Hands up, head down.
โอเคได้บัตร ไม่มีเก็บอ้าว ทีนี้ก็
และที่ดี
ปิดตู้แล้ว
เจาะเลยนะ
เดี๋ยวข้างล่างจะได้ยิน
เจาะแล้วได้อัปเกรดไปเลย
เราต้องไปจับไอ้พวกคนเดินข้างล่างก่อน
มันยังขึ้นค้างอยู่เลยอะ
ใช่
Get down on the ground.
เฮ้ยบัก
Get down on the ground.
อย่าบักอย่าบักมันทะลุเข้าไป สั่งนั่งไม่ได้เมื่อกี้ ใครเดินผ่านซอยนี้โดนจับหมดนะครับ
เดินมาห้าคน
<laughs> ยิงทิ้งเรียงตัว
ตังค์หมดนะ
เออหมดตัว
ข้างหน้า
เดินเข้ามาสิ
ไม่เห็นแล้ว
Stay down! Get down on the ground, all of you, and don't try anything.
อย่าตาดีสิ
Stay still. Get down.
นี่ข้างในไอ้นั่นตาดีเลยอะ
มีใครอีกไหม มีใครอีกไหม อย่ามีเลยนะขี้เกียจแล้วเดี๋ยวเชือกกันเดียวแล้วด้วย โอเค เตรียมบูได้เลย ใครเห็น อย่ามารู้ดีนะไอตัวข้างนอก พร้อมยัง นี่ไหนล่ะโอเคขอแปะ
มา
jammer ก่อนไปตะโกนเลย
Down on the ground! Everybody on the ground! I want everybody to shut up and hit the ground, all of you, and keep quiet.
Get down.
Down on the ground! Nobody go anywhere. Nobody moves. Down on the ground! Everybody stay down. Stay down, everybody. Nobody move.
ตะโกนแบบทั่วถึง
Stay down, everybody. Stay still.
ปิดตู้ยัง
Stay down, everyone. Everybody stay down.
ปิดตู้แล้วปิดตู้แล้ว
Stay still.
ขึ้นไปเจาะก่อน
เออใช่ลืม
Stay. You stay where you are. Nobody move. Stay down, everybody. Nobody go anywhere. Don't move.
อัปเกรดยังไม่ได้
Stay down.
เรามาที่สี ฟ้าก่อน
Don't move. Nobody move. Stay down, everybody. Stay down.
ฝากร้านนี้นะเดี๋ยวมา
โอเค
Get down on the ground. Get down on the ground. Get down. Down on the ground. Get down.
ต้องมาช่วยมัดแหละคนหนึ่ง อยู่หน้าร้านรถอะ
โอเค
Everybody stay down.
มีอีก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 
Stay down. Get down.
ตรงนี้อีกคน
Nobody go anywhere. Everybody stays down.
ไกลอะ
เออวิ่งไปวิ่งไป
Everybody stays where they are. Stay down, everybody. Nobody moves. Stay down, everybody. You stay where you are. Don't move. Stay down. Stay down. Stay down.
Everybody stay down. Stay down. Stay down, everyone. Stay down.
Nobody go anywhere. Everybody stays where they are. Nobody move.
Don't move.
Everybody stays where they are.
โอเคเดี๋ยวขึ้นไป
Stay down. Stay still. Nobody move. Stay down. Everybody stay down. Stay down, everyone. Stay down. Stay down, everyone. Don't move.
Stay still.
Stay down. Stay still.
Nobody move.
Stay where you are.
Everybody stay down.
อัปเกรดได้แล้วให้ขึ้นเลยนะ
Everybody stay
แวะขึ้นไปก็ได้แป๊บหนึ่ง
Don't move. Everybody stays where they are.
สองอันเลยฮะ
Nobody move.
ได้ได้ได้
Stay down, everybody. Everybody stays down. Everybody stay where you are.
อ๋อไม่ใช่อันนี้อีกร้านหนึ่ง
อ๋ออันนู้น
Stay still. Don't move. Nobody move.
ไปอัปเกรดเสร็จเจอโปสเตอร์แล้วจะหนาว
Nobody move.
เออ
You stay where you are.
อยู่ไหนอะอี
Everybody stays where they are.
กร้านหนึ่ง
Everybody stay down. Don't move.
ไอ้ร้านรถอะอยู่หลัง เคาน์เตอร์
Stay down. Everybody stays down.
เจอโปสเตอร์นี่
Stay down. Don't move.
ทุบรถเลย
อืม
Nobody move. Stay. Everybody stays where they are. Stay down, everybody.
โอเค
Don't move.
เอ้าอัปเกรดแล้วพังเลย
Stay still.
Don't move. Stay. Everybody stay down. You stay where you are.
มาแล้ว
Nobody move. You stay where you are.
Stay down, everyone. Stay where you are.
ทางใหญ่
Nobody move. Stay down. Stay down, everyone. Nobody move. Everybody stay down. Stay still.
We need a bigger drill. Don't move. Stay down, everybody.
Nobody move.
Stay down, everybody.
Everybody stay down.
Everybody stays down.
Stay down.
Stay down.
Everybody stay down. Stay down. Stay where you are. Don't move. Everybody stay down. Stay down, everyone. Everybody stay down. Stay where you are. Stay down, everyone.
รถจังหวะ
You stay where you are. Nobody move.
Nobody move. Stay down, everyone.
โอเคกดขึ้นรถแล้วกันนะ
Nobody move.
โอเค
เฮ้ย เราลืมเปิดตู้ ATM 20,000 เยอะกว่ากระเป๋าที่โยนเข้าไป
Nobody moves.
Everybody stay down. Nobody move. Stay down.
Don't move.
Nobody move.
มีอันนึงอะ
เก็บเลย
Stay down, everyone. Don't move. Stay down. Stay down, everyone.
ข้างบนเสร็จแล้ว
Nobody move. Stay down.
น่าจะใกล้ๆกันสองอัน
Don't move.
ข้างบนมีอะไรเนี่ย
Nobody move.
เฮ้ยข้างบนมีน้อยแล้วอะ
Everybody stay down.
ได้เท่าไหร่อ่ะ
Stay down, everybody. Nobody move.
5,000
Stay down, everyone.
ดีกว่าถุงเมื่อ กี้
Everybody stay down.
Down. Everybody stay down.
อุตส่าห์ ปล้น
ทุกทีมันได้เป็นถุงเงินเลย
Stay down, everyone. Stay down.
ดูดิถุงนี้มัน 2,500
Stay down, everyone. Stay down. Stay where you are. Everybody stay down. Stay down. Nobody move. Everybody stay down.
Nobody move.
Stay down. Stay down. Stay still. Stay down. Stay still. Stay down. Everybody stay down.
โอ้ยหอบแฮก
อะอีกตู้ไปดูยัง
Stay down, everyone. Stay where you are.
ตู้ไหน
Stay down.
ตู้ร้านขายรถ
Everybody stay down.
มีด้วยเหรอเดี๋ยวยังกำลังคิดถึงตู้ ATM อยู่
Stay down.
เดี๋ยวดูแป๊บ
Nobody move. Stay down, everyone. Everybody stay down.
2,500
Down. Everybody stay down.
อืมดีกว่า
Nobody move.
รถก็หน้าตาแพงนะ
Everybody stay down.
Everybody stay down. Stay where you are. Stay down. Everybody stay down. Stay down. Don't move. Nobody move. Stay down, everyone.
แหมถ้าเราเป็นโจรเนี่ยจับนอนได้อย่างนี้แล้วจับยึดมือถือให้หมด
Down. Stay down.
ต้องยึดอยู่นะ
หอบแหก
แต่นี้มันยึดไม่ได้
นะจับยึดมือถือแล้วเอาไปขังเอาไว้ห้องเดียวกัน
Everybody stay down. On the ground.
เฮ้ย
Stay put.
อย่านะ
เกือบแล้ว
อย่านะ
กำลังกด
Everybody stay down. Nobody move. Stay down.
เฮ้ย50,000
Don't move. Nobody move. Stay down. Stay down, everyone. Nobody move. Stay down. Everybody
เลยหน้าจอเราบั๊กอะ
เป็นไรอ่ะ
Stay down, everyone.
มันขึ้นเหมือนตอนที่มีคนเห็นอะ
Nobody move.
ขึ้นค้างไว้อะ
เป็นเหมือนกันบางครั้งอ่ะ ก็เมื่อกี้เราไปสั่งอีกคนหนึ่งให้มันนอนมันก็เลยหาย
Everybody stay down. Stay down. Everybody stay down.
ก็เลยไม่เห็นอีนั่นกด
ไป เสร็จแล้วไปเลย
โหเต้นก่อน
อืม ทำอะไรตั้งป้อมปืน ระวังมันลุกนะ
Like clockwork.
จบ 75แล้ว
อ้า
ได้ achievement แล้ว
โอ้ยอะไรอ่ะแซงอ่ะ
เดี๋ยวก็ทัน ห่างกันกี่เวลเอง2เวล
เอ๊ะได้150,000อีกครึ่งหนึ่งเทียสี่
มันขึ้น75มานิดนึง
นะ หลบหน้ากากอีกแหละ
นี่ล็อกหลบหน้ากาก
ได้อะไรเนี่ย
ได้ลายไม้
ไม้อีกแล้ว